สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Kanyaphon Channel นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนโหลดฟอนต์ไทยใส่แอป ไอบิสเพนท์ นะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ให้เรากดไปที่แกลเลอรี่ของฉันค่ะ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกเลยค่ะข้างล่าง เลือกขนาดภาพได้ตามใจชอบเลยค่ะ เพราะล่าเขาเป็น หนึ่งพันคูณหนึ่งพัน นะคะ ก็กดมาที่แปรงข้างล่างตรงนี้ค่ะ กดคำว่าอักขระนะคะ แล้วก็จิ้มไปตรงผ้าสีขาวเลยค่ะ เพิ่มข้อความ แล้วก็กดคำว่าฟอนต์ค่ะ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็ให้เลือกมาที่ฟอนต์คอมค่ะ แล้วก็เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะว่าเราชอบฟอนต์แบบไหนนะคะ เพราะเราขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันค่ะ ให้เราเลื่อนหาคำว่าดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดไปเลยค่ะ ก็จะขึ้นคำว่าได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ กดโอเคค่ะ Phonla ขอเลือกโหลดแค่อันเดียวก่อนนะคะ ให้เราเลื่อนหาฟอนต์ที่เราเพิ่งโหลดมานะคะ แล้วก็พิมพ์เลยค่ะว่าชอบหรือเปล่า ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ บ๊ายบาย